สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easymath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 1.30 นะครับมีเชือกอยู่ 3 เส้นนะครับยาว 36 42 และ 54 เซนติเมตรนะครับแบ่งเป็นเส้นสั้นๆนะครับให้เท่าๆกันนะครับจะแบ่งเชือกได้ยาวที่สุดนะครับ กี่เมตรนะครับและได้เชือกกี่เส้นนะครับข้อนี้ทำไงครับก็มีเชือกอยู่ 3 เส้นใช่ไหมครับ มีเชือกอยู่ 3 เส้นนะครับแบ่งเป็นเส้นสั้นๆนะครับให้ยาวที่สุดนั่นเองนะครับได้กี่เส้นนั่นเองนะครับเชือกเส้น 1 ยาว36นะครับ เซนนะครับ42เซนและ54เซนนะครับ โทษทีนะครับพอดีสายเข้าทีนี้เดี๋ยวมาต่อกันเราจะแบ่งเชือก3เส้นนะครับ36 42และ54เซนนะครับแบ่งเป็นเส้นสั้นๆให้ เท่าๆกันนะครับ เชือกนะครับได้ยาวที่สุดนะครับ ยาวที่สุดนะครับกี่เซนก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับว่าแต่ละเส้นนะครับกี่เซนนั่นเองนะครับและได้ทั้งหมดกี่เส้นนั่นเองก็คือจับแต่ละเส้นที่แบ่งกันแล้วมาทำไมกันมาบวกกันนั่นเองนะครับทีนี้แบ่งนะครับ แบ่งนะครับแบ่งอีกแล้วครับเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายหารแสดงว่าข้อนี้เขาให้น้องหาอะไรครับ หอรมอนั่นเองนะครับหาหอรมอเลยครับ หอรมอครับ36ครับ36เกิดจาก 36นะครับเกิดจากอะไรครับ6คูณ6 6เกิดจาก2คูณ3นั่นเอง คูณ2คูณ3นะครับ6คูณ6ได้36นั่นเอง42เกิดจาก6คูณ7 6เกิดจาก2คูณ3แล้วก็คูณด้วย7นั่นเองนะครับ54เกิดจาก6คูณ9 6คูณ9นะครับ6เกิดจาก2คูณ3นะครับ9เกิดจาก3คูณ3นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น หอรมอนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ2คูณ3นั่นเองนะครับหอรมอนะครับ เกิดจาก2คูณ3นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ6หน่วยเป็นเซนแสดงว่าเขาต้องแบ่งเชือกนะครับยาวเส้นละเท่าไหร่ครับ6เซนนั่นเองนะครับ6เซน6เซนนะครับทีนี้ เชือกนะครับเส้นแรกยาว36เซนนะครับ เชือกเส้นแรกนะครับยาว36เซนเอาไปแบ่งได้กี่เส้นครับ แบ่งได้กี่เส้นครับเชือกเส้นแรกยาว36เซนยาวเส้นละ6เซนนะครับแบ่งได้ทั้งหมด6เส้นนั่นเองนะครับ แบ่งได้6เส้นนะครับต่อไปนะครับ เชือกเส้นที่2ยาว42เซนนะครับยาวเส้นละ6เซนนะครับแบ่งได้กี่เส้นครับแบ่งได้7เส้นนั่นเองนะครับ ต่อไปเชือกเส้นที่3ครับยาวกี่เซนครับยาว54เซนนะครับ แบ่งเป็นเส้นละ6เซนนะครับยาวได้แบ่งได้กี่เส้นครับ9เส้นนั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้ยังครับคำตอบที่2ครับ อันนี้คำตอบแรกนะครับ คำตอบที่1ครับเราจะแบ่งเชือกเป็นเนี่ยครับเราจะแบ่งเชือกได้ยาวที่สุดกี่เซนติเมตรก็คือยาวเส้นละ6เซนนะครับแล้วจะแบ่งได้เชือกกี่เส้นครับก็ได้แล้วครับคำตอบที่2ครับ ได้กี่เส้นครับ6เส้น7เส้น9เส้นนะครับ6บวก7บวก9ครับได้เท่าไหร่ครับ7บวก6 13นะครับ13บวก9เป็น22หน่วยเป็นอะไรนั่นเองหน่วยเป็นเส้นนะครับเป็นคำตอบครับ สรุปนะครับข้อนี้นะครับเราจะแบ่งเชือกยาวเส้นละ6เซนนะครับได้กี่เส้นครับ ได้ทั้งหมด22เส้นนะครับ